อันนี้มันทำยังไงวะหาไม่เจอเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อได้ค่ะค่ะค่ะจะรีบทำให้นะคะ อืม
สวัสดีครับน้องแพรวกำลังวุ่นอยู่เลยนะมีอะไรพี่ช่วยไหมครับ
สวัสดีค่ะพี่บิ๊กพี่เกียวตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องสินเชื่ออยู่อะค่ะก็เพิ่งเข้ามาใหม่ยังทำไม่ค่อยเป็นเลยอะแล้วพวกพี่จะไปไหนกันเหรอคะ
พวกพี่ว่าชวนเราไปทานข้าวกลางวันด้วยกันนะ แต่ว่าเห็นเรายุ่งๆอยู่ให้พวกพี่ช่วยดูก่อนไหมจะได้เข้าใจมากขึ้น
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่บิ๊กพี่เกียว
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทสข่าวสั้นทันใจนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารสำหรับแก้ไขปัญหาในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สิ่งนั้นก็คือขอบค่ะ ขอบคือชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยการรวมตัวกันของคนที่มีความชอบ มีความสนใจ หรือมีปัญหาจากการทำงานที่คล้ายๆกัน มาพูดคุยแบ่งปัน เพื่อเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยกัน โดยมีช่องทางการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ขอบไลน์เป็นต้น หากเรามีปัญหาหรือข้อสงสัยต่างๆ ในการทำงาน ก็สามารถเข้ามาสอบถาม จะมีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ที่สามารถเข้าไปดูข้อมูลต่างๆ ได้ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ จะเห็นได้ว่าขอบมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ เป็นทั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ ชุมชนแห่งการแก้ไขปัญหา เพื่อให้งานนั้นประสบความสำเร็จทสข่าวสั้นทันใจขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับช่วงข่าวหน้า สวัสดีค่ะ
เออนี่ไงวิธีการแก้ปัญหาของเราตามที่ดูตามข่าวสั้นเลยจากน้องแพรว
อืมดีมากๆเลยนะคะเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายแถมมีคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้ผ่านไปได้ด้วยดีอีกนะคะ
เอ้า บิ๊กเกี้ยว นายสองคนมาทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อพอดีพี่บิ๊กกับพี่เกียวเขามาชวนหนูไปทานข้าวแต่ว่าติดคุยกันเรื่องงานนิดหน่อยค่ะ
อืมดีแล้วการพูดคุยกันน่ะจะได้ทราบถึงวิธีการทำงานร่วมกันและการแก้ไขปัญหา นายสองคนกินข้าวกันมาหรือยังเนี่ย
ก็เนี่ยว่าจะไปทานกับน้องแพรวนี่แหละ
อุ้ยหนูลืมไปเลยอะค่ะว่าฝากพี่เขาซื้อข้าวมาแล้วอะค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะน้องแพรวเดี๋ยวพี่สองคนไปหาอะไรทานกันเอง หมดเวลาแล้วเซเว่น